สวัสดีค่ะ
และมาพบกับพวกพี่ได้ในรายการ
ของไทยอะไรเอ่ย
และพบกับรายการนี้ทุกวันอังคารเวลา 11:45 นาที รายการของเรา ก็จะมีต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเพณี วัฒนธรรมหรือการละเล่นไทยก็ได้นะคะ หรือจะเป็นบ้านทรงไทย ก็ได้
แล้วก็มาพบกับสองพิธีกร หน้าม้าวัยใส
อย่างพี่ดิฉันเด็กหญิงเศรษฐดาทองพงศ์หรือเรียกสั้นๆว่าพี่แป้งก็ได้นะคะ
ส่วนพี่เด็กหญิงนมลสารธรรมหรือเรียกสั้นๆว่าพี่หงก็ได้ค่ะ
เอ๊ะแล้ววันนี้รายการของเราจะนำเสนอเรื่องอะไรล่ะพี่หง
ได้ยินมาว่าเป็นเครื่องจักสานค่ะ
อุ๊ยน่าตื่นเต้นจังเลย ไหนใครรู้จักเครื่องจักสานบ้าง
พี่แป้งรู้จักไหมคะ
พี่ก็ยังรู้จักไม่เยอะหรอก งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หงรู้ไหมว่า เครื่องจักสานอะไรที่มีรูปร่างคล้ายๆหมวก
แล้วทำมาจากอะไรเหรอคะ
ก็มีทั้ง ตอกใบลาน ใบตาล แล้วก็ อาจจะเป็นกาบหมากก็ได้นะ พี่ไม่รู้เลยว่ามันเป็นอะไร แต่ว่ามันมีรูปร่างคล้ายๆหมวกอะ
แล้วมันจะมาจีบมาเป็นหมูได้ไงล่ะเนี่ย
นั่นน่ะสิ พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไหม
ไปเลยค่ะตื่นเต้นแล้ว
จริงๆไปดูกันเลยดีกว่า
ไปเลย นี่พวกเธอใส่อะไรกัน
นี่พวกเธอใส่อะไรกัน
เนี่ยเราใส่งอกไง
ใช่
ใช่ เอ๊ะ
อ้าวทำไมของฉันเป็นอย่างนี้
ฉันก็ใส่เหรอเนี่ย เออ ฉันก็ลืมตัวเนาะ
ใช่
ทำไมของเธอเป็นแบบนี้ล่ะ
ก็เพราะของเรานะเป็นสำเร็จรูปแล้วดูเห็นไหมเนี่ยถอยไปลานแล้วเนี่ยและตรงเนี้ยก็เป็นกระหม่อมงอกด้วยนะ
อืม
เนี่ยแล้วดูข้างในสินี่
ยืนดีๆสิเธอ
แต่ว่า ทำไมของพวกเธอไม่เหมือนของเราเลยอ่ะคอมยังทำไม่เสร็จนะ
อันนี้มันโครงยังทำไม่เสร็จเลย
อ๋อ
ไม่ใช่
พอดีอันเนี้ยจัดสารแบบนี้เพราะว่า งอกจะมีหลายแบบ
ใช่
ของพวกเราจะจัดสารแบบนี้ก็คือสัตว์ จัดสารจากไม้ไผ่ยาวๆ
นี่แล้วพวกเธอรู้ไหมไว้ใช้ทำอะไร
แต่ฉันว่า ก็
ใช่
ถ้าที่ฉันรู้นะเอาไว้บังแดดแล้วก็กันลมด้วยอ่ะ
ใช่
ใช้สารแบบคนสวน ฉันรู้อีกอย่างหนึ่งนะเอาไว้ใช้กับชาวนาเกษตรกร
ใช่
ที่เป็นชาวนาอะไรอย่างเงี้ย
เก็บข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แต่เนี่ยนะ ฉันได้ไปต่างจังหวัดมาด้วย ฉันน่ะได้ใส่หมวกแบบนี้ด้วยนะ แล้วฉันก็เห็นชาวนาใส่ด้วย
อุ้ย
ฉันก็เห็นเหมือนกันนะ
ฉันก็เคยไปเหมือนกัน
แต่ตาฉันไปบ้านตาที่ต่างจังหวัด ตาก็สอนฉันปลูกข้าวด้วยนะ
อุ้ยปลูกเป็นเหรอ
อุ้ย
ปลูกเป็นหรอ
แล้วเปล่า
ฉันปลูกเป็นนะ
แล้วเปื้อนโคลนไหมอ่ะ
โอ้ยเธอลงน้ำมันก็เปื้อนสิ ถ้าเป็นหน้าฝนก็เปื้อนเฉอะแฉะค่ะ เปื้อนโคลนหมดเลย
น่าสนุกอ่ะ
แล้วสกปรกไหมอ่ะ
สก โคลนเนี่ยก็อาจจะคันหน่อยอะ
โอ้
โอ้ย
แล้วเหม็นไหมอ่ะ
โอ้ยเธอนี่ก็ถามเยอะจังเลยอ่ะ
ไม่เหม็นแต่เป็นกลิ่นตามธรรมชาติ
ใช่
โอ้ย น่าไปจังเลยอ่ะทีหลังชวนพวกเราไปบ้างนะจะได้สนุกกัน
น่าสนุกมากเลย น่าสนุก
แต่ เมื่อกี้เดวีบอกว่าอะไรนะ
ฉันบอกว่าเธอเนี่ยถามเยอะจังเลยทั้งเหม็นทั้งสกปรกหรือเปล่าทั้งเปื้อนหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อก็แต่ การปลูกข้าวเนี่ยมันก็ยากมากเลยนะ
โห
มันหลายวิธีการมาก แต่ เรามาสนใจเรื่องงอกกันก่อนดีกว่า
ใช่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 
ลืมเรื่องงอกกันไปเลยเนี่ยพวกเธอ
โอ้
โทษที อืม นี่ไงนี่ไง งั้นเราเดี๋ยวเราไปสานงอบกันดีไหม
ไป
เออเดี๋ยวฉัน
เราอยาก
อุ้ยดี
จะช่วย
ดูอ่ะ
เดี๋ยวก่อนฉันยังไม่ได้ไปซื้ออ่ะพาฉันไปซื้อหน่อย
ได้
ไปไปไป
ไป ไปไป
ไปไปไป
ไป
เย้ และทีเนี้ยรู้จักงอบกันยัง
เอานี่ไปลงข้าวเหนียว
รู้จักยิ่งขึ้นเลย
แล้วสำหรับงอบนะคะ ก็ไว้ใช้เป็นหมวกหรือร่มบังแดดและบัง ลมอย่างที่นักแสดงของเราบอกนะคะ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยงอบจะใช้ สำหรับชาวนาชาวไร่นะคะ
งอบนะคะก็จะมี2ประเภทนะคะ แบบนี้
แล้วก็แบบนี้ค่ะ และนี่นะคะก็คือ ตัวอย่างรูปของงอบค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชาวนาที่ใส่งอบนะคะ
นี่นะคะ มันก็จะมี2แบบ
และนี่นะคะก็คือวิธีการเขียนงอบค่ะ
พี่แป้ง ทำไมมันแตกต่างกันน่ะ แบบไหนดีกว่าเอ่ย
พี่ว่าน่าจะแบบนี้นะ เพราะว่าสามารถกันแดดได้ดีกว่าด้วย
ใช่ อันนี้ก็มีรูอยู่เลย
และ นี่เป็นรูป ของงอบนะ ดูสิ
โอ้ชาวนาเขาใส่กันด้วย
ใช่
แต่ส่วนมากนะคะเขาจะนิยมแบบนี้นะคะ แบบใบลานพุ่มเลยนะคะ
และนี่เป็นข้างใน ดูสิ
โอ้ มีรับด้วย
นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบเดียวกันกับอันนี้ นี่ นะคะหมด แล้วเราก็ได้ดูรูปกันไปแล้ว นี่ก็คือของจริงนะคะ
อุ้ย บังแดดเลย
ปะเราไปปลูกข้าวกันเถอะ
อ่ะ เรื่องต่อไปดีกว่า
ต่อไปเป็น
ไม่บอก
อ้าว ทำไมไม่บอกอ่ะ
พอได้ไหมพอรู้ไหมคะ เวลาอย่างเช่น เคยเห็นข้าวไหมคะ มันจะมีสิ่งสกปรกข้าวเปลือกเต็มไปหมดเลย
มีหม้อด้วยสิมีมดด้วย
ใช่ แล้วเขาจะใช้อะไรหน้าเอาไว้เพื่อไม่ให้มีกว่าเราจะได้กินข้าว
ไม่ให้มีหม้อไม่ให้มีหมกไม่ให้มีข้าวเปลือกอะเหรอ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย ใช้
ทำมาจากอะไรอ่ะ ไม้ไผ่ สานนะคะ ตอนแรกเขาก็มีวิธีเหมือนกันนะคะ เอาไปสานตากแดดมั่ง กว่าจะได้มาอันหนึ่งมันจะรูปร่างทรงเป็นรูปวงกลม เขาเอาไว้ เขาพูดกันว่าอะไรนะสานข้าวค่ะ
ฝัดค่ะฝัด
อุ้ยพูดผิด
น่าอาย
ไปค่ะ ฝัดข้าวกันนะคะ
แล้วใช้ฝาดข้าวอย่างเดียวเหรอ
หลายอย่างค่ะ เราต้องไปดูการแสดง
งั้นไปดูกันเลยที่อยากรู้แล้วว่าเป็นอะไร
ไปดูเลยค่ะ
มามาพ่อกินน้ำเร็ว
เออหิวเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ยหวัดดีคิมโอ้ไม่ได้เจอกันนานเลย อ่ะ เนี่ยเราเอาข้าวมาฝาก
ไหนดู
อุ๊ย
อุ้ยมีหม้อด้วย
ไหนไหนอุ้ยมีหม้อด้วยอ่ะทำยังไงดีอะคะคุณพ่อ
มีหม้อ อ๋อ อย่างเนี้ยเราต้องฝัด
ฝาดข้าว
แล้วจะต้องใช้อะไรปัดอะคะคุณพ่อ
ต้อง
ต้องใช้กระด้งลูก
งั้นหนูไปเอากระด้งก่อนนะคะ
เดี๋ยว โอเค
กระด้งอยู่หลังบ้านนะลูก
ว้ายอยู่ไหนเนี่ย
มาเร็ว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 
เจอแล้วค่ะคุณพ่อคุณแม่
มาพ่อใส่ข้าว
ใส่เลยค่ะคุณพ่อ งานแล้ว
เอาใส่เลย
โอ้
อุ้ย
อุ้ย
หม้อเต็มเลย
เฮ้ยเทดู
อุ้ยหม้ออี
เฮ้ยหมอดหมอดหมอด งั้นเดี๋ยวพ่อจะเอาหม้อออกไปนะลูก
อ่ะนี่ค่ะ
ปาด
ปาดข้าว ทำอย่างนี้นะครับ
อุ้ย อุ้ยหกหมดเลย
เก่งจังเลย นี่พ่อคุณพ่อเก่งจังเลยค่ะมอดออกไปเนี่ย
แล้วลูกๆจะดูนะว่ามีมอดหรือไม่
อุ้ยหายไปแล้ว
อุ้ยไม่มีเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวคุณพ่อต้องสอนทำบ้างแล้วล่ะค่ะ
ได้เลยได้เลย
ใครอยากกินข้าวมั่ง
หนู ค่ะ
หิวหมดแล้วค่ะคุณพ่อ
แต่ว่า เราจะกินอะไรกันดีอะ
ไม่รู้แต่เดี๋ยวค่อยกินกันดีกว่า
กินข้าวเหนียวดีไหมคะคุณพ่อ
ก็ดีแต่พักกันไว้ก่อน
ดีไปค่ะ งั้นไปทำหลังบ้านดีกว่าไหมคะคุณพ่อ
ไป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 
ไปเดี๋ยวพ่อไปทำข้าวกับข้าวไว้หลังบ้าน
ไป อุ้ยไม่มีหม้อเลยเนี่ย เห็นเห็น
พี่แป้ง พี่แป้งถืออะไรมาเนี่ย
โอ้ นี่ไงกระด้ง
ใช่เหรอ
โอ้ทำไมจะไม่ใช่ อย่างที่หงบอกก็แหละ ที่ว่าเป็นกลมๆ นี่ไงก็กลม ทำจากไม้ไผ่สานก็นี่ไงไม้ไผ่สาน
โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
พี่แถมข้าวมาด้วยนะ
โห ไว้กินดีกว่า
ใช่ และกระด้งนะคะก็ทำมาจากไม้ไผ่โดยการทำเป็นตอกแล้วเอามาจักสานกัน ลักษณะแบบกลมมีขอบสูงขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้ เรียกว่าขอบกระด้ง ชี้ขอบกระด้งสิ ตรงไหน ถูกต้อง
จะนี่ตรงนี้
และนี่นะคะก็คือ ลักษณะการเขียนของกระด้งค่ะ
โอ้เขียนง่ายเหมือนกันนะเนี่ย
ออกเสียงตามนะคะ
กระด้ง กระด้ง
อย่าลืมรอเรือนะ
อีกรอบหนึ่ง
กระด้ง กระด้ง
และนี่คือตอนที่ และภาพนี้นะคะก็ ต้องเอาไม้ไผ่เนี่ยไปตากให้มันแห้งก่อนถึงจะนำมาสานค่ะ
โอ้
และนี่ ก็มาสานด้วย
ต่อไปก็เอามาสาน
สาน
โห
นี่นะคะแล้วอันนี้ก็เอามาทำเป็นขอบ มาดู
สงสัยกันไม่ให้เข้าออกแน่เลย
และได้กระด้งแล้วเย่
โห
เดี๋ยวตอนแรกไอ้
สวยมากเลย
ดูแค่รูปอาจจะไม่รู้ เราต้องมาดูของจริงกันเลยดีกว่า นี่คือของจริง
และประโยชน์ในการใช้เป็นยังไงเหรอคะ
ก็ เราเนี่ยนะคะสามารถ เอามาแยกบ้องแล้วก็แยกเข้าเปลือกได้
โอ้
แล้วไม่ใช่แค่นี้นะ สามารถเอามาตากได้ด้วย เอาก็ เราอาจจะเอาปลามาตากแห้งแดดเดียว อะไรประมาณนี้ได้
หนูเคยเห็นเขาตากบนหลังคาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ แต่แบบนี้ก็ต้องระวังเพราะแมวอาจจะเอาไปกินก็ได้นะคะ
โห แป้งเคยใช้แน่เลย
ใช่
รู้เลยเนี่ย
ไหนลองสานให้ดูซิ
ทำไม่เป็น
อ้าวเหรอ นี่รูปกระด้ง
โห
และนี่นะคะคือการสาน ข้าวค่ะ นั่นแหละ
ตัวอย่าง
พอน่าจะสนุกเกินไปแล้วนะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลยดีกว่า
อุ้ยหนูอยากรู้แล้วอ่ะ
อันสุดท้าย
สุดท้ายแล้วอ่ะ
พี่ไม่บอกหรอกว่าเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
มาแม่มานั่งเล่นกันที่ระเบียงเร็ว
โอเค
ก็แต่เอ๊ะลูกๆหายไปไหนกันหมดเนี่ย
ไม่รู้สิ
เอ๊ะลูกไปไหนกันเนี่ย
ลูกๆไปไหนเนี่ย โอ้
หนูอยู่นี่ค่ะ
โอ้ย
หนูไปเล่นที่ข้างนอกมาค่ะ
ใช่แล้วค่ะแต่ฝนจะตกแล้วหนูก็เลยเข้ามาเล่นในบ้านได้ไหมคะ ได้
ได้
มาเล่นกันดีกว่า เราเล่นอะไรกันดีอ่ะเจ้าจี้ไหม
จะไป
เออเจ้าจี้มา นั่งกันเลย
แต่
อะไรอะคะ
ผู้ใดหิว
หนูค่ะ
หนู ค่อยหิว
แต่ว่ายังไม่มีข้าวสารหนูขอเล่นก่อนได้ไหมคะ
โอเค
โอเค
จำจี้มะเขือเปอก
แปะ
กระเทาะ
หน้าแว่นพายเรือออกแอ่นกาแท่นต้นกุ่มสาวสาวหนุ่มหนุ่มอาบน้ำท่าไหน
อาบน้ำท่าวัดเอากระจกที่ไหนส่องเยี่ยมเยี่ยมมองมองนกขุนทองร้องฮู้เย้
ว้าวเราเริ่มหิวอีกทีแล้วอะไปขอคุณพ่อคุณแม่ให้ทำข้าวเหนียวกินหน่อยดิ
จริง
โอเคเดี๋ยวฉันขอให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะ
จ้าจ้าจ้า
มีข้าวสารไหมคะหนูหิว
มีจ้า
ข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
อ๋อเนี่ยพ่อทำเสร็จไปตั้งนานแล้ว
จริงเหรอแม่ช่วย
พ่อยังทำไม่เสร็จ
อ้าวเหรอโป๊ะโป๊ะ นั่นไงกระด้งโอเค นั่นไง นั่นไงอยู่หลังบ้าน
งั้นเดี๋ยวหนูไปเอามาก่อนนะคะ
โอเค
มาแล้วค่ะ
แล้วลูกรู้ได้ไงเนี่ยว่าข้าวเหนียวต้องใส่ภายใน
ใช่
ชื่ออะไรนะคะ
ก็เมื่อวานนั้นนะคะคุณแม่สอนหนูตอนที่คุณพ่อไปทำงานที่นู่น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 
อ๋อ แล้วมันเรียกว่าอะไรนะคะ อีกทีนะคะ
เขาเรียกว่าหวดลูก
นี่ไง หวด
ทำข้าวเหนียวให้กินเลยดีกว่าไหมคะ
โอเค
จ้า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 
คุณพ่อค่ะ คุณพ่อค่ะเดี๋ยวหนูช่วยนะคะ
จ้าจ้าจ้า
หนูขอดูด้วยนะคะพวกเรามาดูกันดีกว่า
อย่างแรกนะเราต้องใส่น้ำเข้าไปก่อนแล้วก็ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็รอจน เสร็จพอดีแล้วก็ไม่ยากด้วย นี่ไงเสร็จแล้ว
ไหน
เอาไปแบ่งกัน
ค่ะ
แบ่งกันลูกไปแบ่งกันกินนะลูก
หากินด้วย
งั้นอันนี้ฉันขอ
โอเคโอเค
ลูกยิม
ลูก
เอาหวดไปเก็บไว้หลังบ้าน
เดี๋ยวหนูเก็บให้ดีกว่า
งานนี้ใครจะเอาก็เอานะ
แม่
แม่ให้ลูกให้ลูก แต่ ถ้าอยากกินต้องนั่งกินนะอย่าวิ่ง
อย่ามูมามด้วยนะ
ใครหิวน้ำมั่งเดี๋ยวแม่เทน้ำให้น้ำแดงแสนอร่อยเลยนะลูก
พ่อใช่เหรอคะพูดผิดแล้วค่ะ
เอ้ยไม่ใช่ ผิดคนนี่
งั้นเดี๋ยวหนู กินก่อนนะ
โอเค ไปกินกันเลยไป
ไป
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปกินหลังบ้านดีกว่าไม่ได้
โอ้ยโย
เฮ้ย
มันหมวกหรือเปล่าเนี่ย
อ้าวไม่ใช่หมวก
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
มันก็คือ หวดนั่นเอง
โอ้ พูดแล้วไม้ไผ่ก็ทำได้หลายอย่างเนาะ
ใช่แล้ว และนี่ก็คือ หลักการเขียนหวดนะคะ
หอหีบ
วอแหวน
ตะเล็กอ่านว่า
หวด ไหนพูดพร้อมกันอีกทีสิ
หวด
ถูกต้อง
พี่แป้งคะหนูเคยเห็น คุณยายทางภาคอีสานนะคะกับเหนือนะคะเขานึ่งข้าวเหนียวใส่เนี่ยค่ะแล้วก็มีหม้อรองอยู่
ใช่แล้ว
หม้อลักษณะยังไงอ่ะ
อ้าวหม้อก็เป็นอย่างนี้ไงไม่รู้จักอีกเหรอ ขั้นตอนแรกนะคะก็ เอาน้ำเนี่ยใส่ลงในหม้อแล้วก็ เอาข้าวเหนียวเนี่ยใส่ลงในหวดนี่นะคะแล้วก็เอาไปตั้งไฟ แล้วก็รอจนสุกค่ะ
แล้วมันจะออกเป็นมาเป็นอะไรอ่ะ
ยังไงเราข้าวสารใส่เข้าไปนี่
นี่มันข้าวเหนียวนี่นะ
เออใช่ข้าวเหนียว <laughs> พี่พูดผิด เอาใส่เสร็จแล้ว ก็จะได้ข้าวเหนียวนะคะ
เอาไว้กินคู่กับอะไรได้มั่งเนี่ย
กินได้หลายอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นส้มตำไก่ย่างลาบน้ำตกโอ้ยเยอะแยะไปหมดเลย แล้วสำหรับ หวดนะคะ
หวดค่ะหวด
แกสะกดผิด
ผิดอ่ะเมื่อกี้เพิ่งอ่านแม่
โอ้โห แล้วสำหรับ
ขำไปแล้ว
หวดนะคะก็สานด้วย ดอกไม้ไผ่ตอกไม้แผ่ตอกไม้ไผ่
ตอกไม้แผ่
โดยทั่วไปเนี่ย
มาต่อ
โดยทั่วไปใช้ไผ่เลี้ยหรือไผ่บง การใช้ตอกเลี้ยหรือตอกบงมีข้อดี และข้อเสียที่แตกต่างกัน หัวเนี่ยสารด้วยไผ่เลี้ยจะมีความเหนียวยืดหยุ่น
ยืดหยุ่นค่ะ พี่แป้งมีมุกเยอะจริงๆเลย
ยืดหยุ่นแล้วก็ อ่อนตัวได้ด้วยนี่ไง
ไหนขอเล่นหน่อยไม่แบ่งมั่งเลย
โอ้
โอ้ยนุ่ม ไม่หยุดนะ
แล้วก็ พอเวลาบีบปาก ขวด บีบปากขวด ก็จะอ่อนตัว ตามที่เราบีบเลยไม่หักด้วย ส่วนหวดที่สานจากไผ่บงก็มีความแข็งแรงกว่า แต่ข้อเสียก็คือหักได้นั่นเอง
โอ้ สงสัยพี่แป้งต้องไปเรียนภาษาไทยมาใหม่แล้วมั้งเนี่ย
แหม ถ้าผมพูดนะ
เป็นมุกว่างั้น
ใช่
เยอะเกิน
โอ้ แล้วเดี๋ยวเรามาทบทวนกันดีกว่า
อุ้ย โห ชอบเล่นจัง
แล้วก็
โอ้ยหก
มีงอกด้วยงอก เอา
ขาดอะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราทบทวน นี่ไง อย่างแรกก็คือกระด้งไหนกระด้ง
ที่ไหนล่ะอันนี้หรอ
กระด้งนี่ไงกระด้งอันแรก
ก็นำเสนอนี้ก่อนนะจ๊ะ
กระด้งก่อนเอากระด้งก่อนนี่กระด้ง และนี่ก็คือกระด้ง
แย่งกัน อันนี้เรียกว่าอะไรอ่ะ
และนี่ก็เรียกว่า งอบนั่นเอง งอบ
งองอ
หง
เอออันนี้มุกของเอง
งอบ ต่อไปของพูด
เฮ้ยบางตาโอเค ต่อไป
ยังไม่หมดนี่
อย่าลืมอันนี้ค่ะ
หวด หวด
โอ้ยวันนี้ของเล่นเยอะ
แล้วก็มีสองแบบนะนี่
งอกค่ะงอก
มีสองแบบ
โอ้ยยังต้องแบ่งกันอีกเหรอ
โอเค อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ก็
กระด้งค่ะ
พูดพร้อมกันนะคะ
กระ
พี่แป้ง พี่แป้งเคยดูทีวีไหม มันมีรายการหนึ่งอ่ะมีแบบเป็นผีกระหังไปห้องน้ำกัน
ไอ้ผีกระหังก็ใช้กระด้งนี่
เนี่ย มันใช้อันเนี้ย บินได้ด้วย
แล้วอันที่สามนะคะก็เรียกว่า
หวดค่ะหวด
โอเค ก็ครบ3อย่างแล้ว แล้ววันนี้รายการของไท
ไทยอะไรเอ่ย
ก็จะมีความรู้มากมายที่เกี่ยวกับเรื่องไทยๆนะคะ และก็จะเกี่ยวกับเครื่องจักสานด้วย
และจะพบกับพวกเราในวันไหนอ่ะ
โอ้โห ก็วันอังคาร เวลา
11:45
45 นาที และสำหรับวันนี้พวกพี่ๆก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
นั่นไงมุกอีก
AnubanSamsen สารชัยวิชาเราก้าวไกลวินัยเราเด่นนำ AnubanSamsen สารธรรมรู้เรียนจนเลิศล้ำรู้ธรรมสว่างไทยการลงธงฟ้าขาวเราคือสันติชน เรามุ่งมั่นกมลค้นคว้าสันติ